สวัสดีนะครับ ลูกเพจ พอดีมีพี่ที่รู้จักกันเขามาขอ ให้ติวเรื่องนี้ให้หน่อย พอดีมีเด็กที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการเรียงลำดับข้อความ ซึ่ง คิดว่าครูต้นเนี่ยเคยลงไปแล้ว แล้วก็หาไม่เจอก็เลยเอาทำใหม่ง่ายดีนะครับ มีเทคนิคง่ายๆ ดังนี้มีทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 หา ประโยคเริ่มให้เจอ ข้อที่ 2 หาประโยคต่อเนื่องให้เจอ แล้วก็ข้อที่ 3 หาประโยคลงท้ายให้เจอ ถ้าเจอ 3 อันนี้ยังไงก็ทำข้อสอบถูก กฎข้อแรกอย่าเอา choice มาอ่าน หมายความว่า ดูกงคขแล้วมานั่งอ่านไล่กงคขนั่งอ่านไปทีละข้อ ข้อไหนเข้าใจข้อไหนดูจะ work ก็ตอบข้อนั้นบอกได้เลยว่า ผิดตั้งแต่เริ่มต้นทำดังนั้นเนี่ยอย่าหาทำไอเนี่ยผิด ใครสอนลูกศิษย์ทำข้อสอบด้วยการเอา choice แต่ละ choice มาอ่านเนี่ยนะ บาป บอกได้เลยว่าบาป วิธีที่ 1 หาประโยคเริ่มต้น วิธีการหาประโยคเริ่มต้น มีเทคนิคอยู่ 2 ข้อหลักๆ 2 ข้อหลักๆ ข้อที่ 1 ก็คือสแกนดูหัวประโยคของแต่ละข้อหรือแต่ละตัวเลือก นะหัวประโยค ส่วนใหญ่ให้หาคำนาม หาคำนาม หรือจงหาคำนามที่มันเกิดซ้ำๆกันเยอะๆในเนื้อเรื่อง แล้วมันไปสอดคล้องกับหัวของประโยคไหน นะครับ อันนี้คือเทคนิคที่1ไปดูไปลองทำดู ขั้นแรกก็นี่เลยมีผมมีนักโฆษณา มีกวี มีผม ปรากฏว่า โชคดีคือมันมีคำว่าผม มีผม ใช่ไหมผม ไม่แน่ใจไปดูข้างในนี่ก็ผม นี่ก็ผมสรุป โอ้มีแต่ผม แสดงว่าไอ้ข้อนี้มันพูดเรื่องผม พอพูดเรื่องผม ข้อที่มันควรจะอยู่หน้า มันก็ต้องขึ้นด้วยผมนี่แหละ พอต้องขึ้นด้วยผมไอ้ข้อที่ขอไข่กับคอควายมันขึ้นด้วยคำอื่นก็ไม่ควรจะเป็นประโยคเริ่มต้นนี่อันนี้คือเทคนิคที่1นะครับ แสดงว่าข้อนี้ไม่ขึ้นด้วยกอไก่ก็ต้องขึ้นด้วยงองูไปดู choice สินี่ขึ้นด้วยกอไก่ ทีนี้ขอไข่ตัดทิ้งไปทีนี้ขอควายตัดทิ้งไป นี่งองูสรุปเอาละแคนดิเดตมีอยู่2ข้อ ไม่4ก็1อันนี้คือเทคนิคที่1นะ ต่อไป เทคนิคในการหาประโยคเริ่มต้นอีกกรณีหนึ่งก็คือประโยคเริ่มต้นจะต้องยังไม่ลงรายละเอียด ไม่ลงรายละเอียดถ้าอีประโยคไหนลงรายละเอียดแล้วเนี่ยข้ามไปเลยจ้ะ และตรงมีอีกวิธีสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือประโยคเริ่มต้นนะครับมักจะมีคำนิยามมักจะมีคำว่าอะไรบ้างเป็น คือ หมายถึงเรียกว่า ไอ้กรณีอย่างเงี้ยมักจะเป็นประโยคเริ่มต้น ต่อไปประโยคต่อเนื่องประโยคต่อเนื่องสามารถสังเกตได้อยู่2กรณีก็คือมันมีคำคล้ายๆกัน คำคล้ายๆกัน จะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ กับเทคนิคที่2ประโยคต่อเนื่องเทคนิคที่2ก็คือ ท้ายของประโยคหนึ่ง มันจะมีเนื้อความ เกี่ยวเนื่องสอดคล้องกับหัวอีกประโยคหนึ่งสมมติอันนี้เป็นประโยคที่1อันนี้เป็นประโยคที่2ไอ้ประโยคที่1เนี่ยมันอาจจะบอกว่าพ่อหิวข้าวเหลือเกินไอ้ประโยคที่2บอกพ่อไปหาข้าวกินในบ้านอะไรเงี้ย แสดงว่าเนื้อความมันต่อเนื่องกันยังไงยังไงไอ้1มันก็ต้องตามด้วย2เท่านั้นแหละก็ไปจับช้อยเอาว่าข้อไหน1ตามด้วย2เอาข้อนั้นนะทีนี้ย้อนกลับไปที่เรื่องนี้ ปรากฏว่าไอ้กอไก่เนี่ยมันพูดเรื่องผมงองูมันพูดเรื่องผมมันพูดเรื่องผมเหมือนกัน พอพูดเรื่องผมเหมือนกัน มันก็ควรจะอยู่ใกล้กันเพราะเนื้อความมันใกล้เคียงกันแปลว่ากอไก่กับงองูอยู่ใกล้กันช้อยที่เรายังไม่ตัดก็คือ1กับ4ก็ไปสแกนดูปรากฏนี่งองูกับกอไก่ห่างกันเป็นวาตัดทิ้งจบแล้วจ้าเพราะกอไก่กับงองูอยู่ใกล้กันก็จบตอบ1นั่นแหละแค่นี้จบไม่ต้องอ่านเยอะ อ้าวเทคนิค มันเทคนิคที่1แล้วนะเริ่มต้น2ต่อเนื่องเทคนิคลงท้ายเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวมา ต่อไปข้อต่อมา เนี่ยต้องคิดเลยมากสแกนหัวก้านใบผลกะลาเท่าที่ทราบมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวถูกไหมแต่ไม่มีข้อไหนเลยที่ขึ้นด้วยคำว่ามะพร้าว สมมุตินะมีจอจานขึ้นด้วยคำว่ามะพร้าวอยู่หน้าประโยคข้อนี้ต้องขึ้นด้วยจอจานประมาณนี้ถูกไหมครับ แต่เนื่องจากว่ามันไม่มี พอมันไม่มีเทคนิคหาประโยคเริ่มต้นไม่ได้แล้วก็ต้องหาประโยคต่อเนื่อง ประโยคต่อเนื่องก็จะมีเนื้อความคล้ายกันใช่ไหม ท้ายต่อหัวหัวต่อท้ายอีนี่ไม่มีท้ายไม่มีหัวทั้งสิ้นดูก้านดูใบดูผลดูกะลาแปลว่าอะไรก้านกับใบเนี่ยมันควรจะอยู่ใกล้กันนะก้านมันเห็นก้านต้องเห็นใบเห็นผลต้องเห็นกะลาข้อเนี้ยกอกับขอต้องอยู่ติดกันคอกับงอต้องอยู่ติดกันอ้าวไปดูช้อยก่อน ถ้าอันไหนอยู่ห่างกันอีคองอห่างกันเนี่ยเอาทิ้งก่อนไม่ต้องเอาของออยู่ห่างกันใช่ไหมตัดทิ้งไป คองอห่างกันตัดทิ้งไม่ต้องคิดเยอะ เอ้านี่เลยคอกับงออยู่ติดกัน ขอกับกออยู่ติดกัน จบ แค่นี้เอง คององอคอขอกอกอขอใช่หมดห่างกันไม่เอานี่ก็ได้คำตอบแล้ว เนาะ ต่อมา ไอ้ประโยคเหล่านี้มีอีกเทคนิคหนึ่งเทคนิคเหล่านี้ใช้คำว่า ประโยคที่เป็นประโยคต่อเนื่องจากชาวบ้าน ประโยคที่เป็นประโยคต่อเนื่องจากชาวบ้านเช่นอะไรแต่อย่างเงี้ย ถามว่าโดย common sense มีใครเจอหน้าเพื่อนแล้วพูดแต่แต่ต้องเริ่มต้นเลยไหมไม่มี นั่นหมายความว่าไอ้คำพวกแต่พวกเพราะเนื่องจากอย่างเงี้ยเนาะ แต่เพราะเนื่องจากย่อมไอ้ตระกูลเราเนี่ยอีเนี่ยทำหงทำให้เนี่ย ห้ามขึ้นต้น อ้าวมีอะไรบ้างนี่เนื่องจาก ย่อมนี่ เมื่อเนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนเพราะยังขึ้นได้ แสดงว่าไอ้เนื่องจากกับย่อมเนี่ยมันขึ้นไม่ได้งองูจอจานห้ามขึ้นต้นนี่เลยงองูขึ้นต้นจอจานขึ้นต้นตัดทิ้งไปหมด จบ เหลือช้อยข้อ2กับข้อ4ข้อ2ขึ้นด้วยกอไก่ข้อ4ขึ้นด้วยคอควาย มานั่งสแกนดู ข้อกอไก่ขึ้นด้วยสัตว์ป่าคอควายขึ้นด้วยเรื่องกระแสน้ำไปสแกนดูข้างในซิว่ามันมีคำว่าอะไรมั่งเอามีสัตว์นะ อ่ะนี่ก็น้ำอันนี้ไหลน้ำไหลตะกอนเขื่อน ประมงอ่ะสรุปไม่ต้องถามแล้วน้ำเยอะกว่าสัตว์พอน้ำเยอะกว่าสัตว์แสดงว่ามันพูดเรื่องน้ำเยอะสุดต้องขึ้นด้วยคอควายพอขึ้นด้วยคอควายก็จบมีข้อเดียวจบเลยกาข้อ4ชนะเลิศ ต่อมา อ้าวอันนี้ดูยากทำยังไงดีดูยากก็สแกนหัวจุดที่นกพิราบการแก้ปัญหานกพิราบโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นต้นทุกจุด หยุดให้อาหารนกเกิดความเสียหายกระจายออกหากินปรากฏว่ามันเป็นพูดเรื่องอาหาร จับได้แล้วจับว่าอาหารพอหยุดให้อาหารนกก็ต้องไปดูว่าถ้าหากว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะไปเชื่อมกับอะไรได้บ้างพอหยุดให้อาหารนกสแกนไปสแกนมานี่ไงงองู พอหยุดให้อาหารนกอาหารก็มีไม่พอไง แสดงว่าอะไรขอไข่กับงองูยังไงก็ต้องเชื่อมกันก็จับล็อก choice ไว้ก่อน ขอไข่กับงองูล็อก choice ว่าอีข้อไหนไม่มีขอไข่งองูตัดทิ้งเลย ข้อไหนไม่ใช่ขอไข่ต่อด้วยงองูตัดทิ้งอ้าวเจอแล้ว1ข้อเจอแล้ว2ข้อ หน้าที่ของเราคือตัดสินว่าจะเอากอไก่ขึ้นหรือขอไข่ขึ้น ตัดสินยังไงก็สอนเท่าที่บอกไปเมื่อกี้ ประโยคเริ่มต้นต้องไม่อะไรไม่ลงรายละเอียด2มักมีคำว่าเป็นคือหมายถึงเรียกว่า ไปสแกนกอไก่สิจุดที่นกพิราบมีอาหารกินรวมกันเป็นฝูงคือนี่มีคือด้วยสนามหลวงเห็นไหม จุดเริ่มต้นเนี่ยจุดเกิดเหตุที่สนามหลวงไปดูขอไข่สิขอไข่บอกการแก้ปัญหาในการลดจำนวนนกพิราบที่น่าจะทำผลดีนั้นเห็นนั้นไหมครับ นั้นเนี่ยมันไปอยู่ ตรงประโยคแรกๆนะให้จำไว้เลยมันจะเป็นประโยคขึ้นต้นไม่ได้เพราะมันจะต้องอ้างอิงมาจากประโยคอื่น อีขอไข่เนี่ยห้ามขึ้นต้น แพ้ไปแล้วห้ามมีตอบข้อ1เพราะมันยังไม่ลงรายละเอียดมากเห็นไหม ข้อต่อมา มันอยู่ๆโจโลโจเละหากซึ่งเนี่ยไม่เอาจากเจิกและเลอะไม่ได้ข้อนี้ต้องขึ้นด้วยข้อ2เท่านั้นเพราะมนุษย์เป็นเห็นไหมครับเป็นคือหมายถึงเรียกว่า พอขึ้นด้วยข้อ2อีนี่ขึ้น1อีนี่ขึ้น4อีนี่ขึ้น1อีนี่ขึ้น2นี่ง่ายซ้ำนี่ตอบได้เลยเห็นไหม ง่ายจะตาย แต่มีเทคนิคเพิ่มเติมอ้าวย้อนกลับไปเมื่อกี้หาประโยคเริ่มต้นหาประโยคต่อเนื่องและสุดท้ายหาประโยคลงท้าย วิธีการหาประโยคลงท้าย วิธีการหาประโยคลงท้าย 1มักจะขึ้นด้วยคำว่านอกจากนั้นนอกจากนี้ หรือ 2มักจะลงท้ายด้วยคำว่าอีกด้วยแต่ถามว่าเสมอไปไหมไม่เสมอไป แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ หรือแบบที่3ไอ้แบบที่3สามารถเอาไปใช้ปรับใช้ได้กับไอ้อะไรนะการทำข้อสอบพวก เขียนเรียงความก็ได้บทสรุปมักจะเน้นย้ำความสำคัญเน้นความสำคัญหรือว่าชวนให้ทำ ชวนให้ทำชวนให้อนุรักษ์ ให้ข้อคิดเนี่ย ถ้าเจออี3กรณีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประโยคลงท้ายก็มา ทดสอบทฤษฎี อีกด้วยนี่ไม่ต้องคิดเยอะอีกด้วย อีกด้วยไม่ต้องลงท้ายนี่ไงนี่ confirm จบเห็นไหม อ้าวข้อต่อมาสแกนหัวก่อนเลยมีอะไรบ้างวุ้นว่านในปัจจุบันนอกจากอีนี่เจอนอกจากแล้วเอาอีข้อ4นี่ลงท้ายไว้ก่อนอีนี่ไม่ใช่ตัดทิ้งอีนี่เอาอีนี่เอาอีนี่ไม่ใช่ตัดทิ้งเอาละ พอสแกนแล้วพบว่ามันพูดเรื่องอะไรว่านหางจระเข้ ก็ในเมื่อมันเป็นว่านหางจระเข้นี่ซ้ำมีเป็นด้วยอะไรด้วยนี่ก็ต้องขึ้นได้2จ้าขึ้น2ลง4ขึ้น2ลง4ขึ้น3ลง4ตัดทิ้งตอบข้อ3ชัวร์ชัวร์เห็นไหม ไม่ยาก อ้าวอีก2ข้อ ไอ้นี่ทำยังไงดีศาลเจ้าท้องฟ้าเทพเจ้าคนญี่ปุ่นไม่เหมือนกันทุกอย่างทำไงดีลองหาสแกนที่ศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าต้นสนทะเล มีอะไรแวบๆฟ้าและทะเลฟ้าและทะเลเทพเจ้าเทพเจ้าแหมอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ท้องฟ้าและทะเลอีนี่ลงท้ายอีนี่ต่ออีนี่ลงท้ายอีนี่ต่อแปลว่าอะไร4ต้องตามด้วย2 2ต้องตามด้วย3 4 2 3ตัดทิ้ง4 2 3 4 2 3 4 2 3พอจบตอบ2เห็นไหม อ่ะข้อสุดท้าย ข้อแบบนี้ไม่มีช้อยให้ทำยังไง ก็ต้องเรียงเอาเองเรียงเองเสร็จแล้วจะได้คำตอบแกลบอันหนึ่งเวลาข้าวสารทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นพูดเรื่องข้าวก็ต้องขึ้นด้วยข้าวขึ้นด้วยข้าวก็ต้องขึ้นด้วย4นี่เป็น เปลือกของข้าวเรียกแกลบจ้ะหนู4ก็ต้องตามด้วย1ไม่รู้จะเอาอะไรลงท้ายดี จำไว้เลยไม่รู้จะอะไรลงท้ายเอาประโยคที่มันมีคำเชื่อม หรือประโยคที่มีความขัดแย้งนะลงท้ายอี2ลงท้ายก็เหลือข้อสุดท้ายก็ต้องเอา3ไว้ตรงนี้ตอบอะไรจ๊ะส่วนที่2ของเนื้อหา ก็ส่วนที่2ก็นี่ไงก็ตอบข้อ1ส่วนสุดท้ายก็คือข้อ2อย่างนี้ อย่าไปโชว์โง่นะเธออย่าไปโชว์โง่ข้อใดเป็นส่วนที่2ของเนื้อหานี่จ้านี่จ้าตอบนี้ข้อ2ข้อใดเป็นส่วนสุดท้ายข้อ4จ้าอีนี่เขาเรียกว่าโชว์ง่าวเนอะอย่าไปทำ เนาะ แสดงว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ถือว่ายากมากรู้เทคนิคปุ๊บทำข้อสอบได้ทันทีอ่ะหวังว่าจะเอาไปปรับใช้ได้ถ้าอ่านแล้วงง ดูแล้วงงส่งข้อความมาถามนะครับสวัสดีครับ